ขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อยซ้ายหน่อยหายไปไหนละซ้ายหน่อยนิดนึงซ้ายนิดนึง
อืม อืม
ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง
อืม
เออ บอกว่าซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง
คือคุณน้องครับ เซลล์ผิวหนังพี่จะลอกหมดแล้วนะครับ
พี่ชายเดียว กะทินึกว่าพี่ชายเดียวเนี่ยจะเอาไม้มากันแดดให้หนู
พี่แค่ให้น้องเนี่ย มาล้างให้พี่เท่านั้น พี่จะไปทำธุระอย่างอื่นแล้ว
ล้างไม้นะนะ
ไปแล้วนะครับ
ไปไหนอะพี่เดียว
ไปบางโพ
บางโพ
วันที่เราจะ go away สมองมัน Sunday สิ่งดีๆตรงนี้โอเค สมองมัน Sunday
เฮ้ย ใครก็ไม่รู้เนี่ย มาก็ยังไม่มาใหญ่ พี่ชายเดียวไปไหนมาเนี่ยบางโพอยู่แค่เนี้ยหายไปตั้งนานเลยนะให้กะทิถูเลยก็ไม่รู้เหนื่อยก็เหนื่อยแดดก็ร้อน
อย่าเพิ่งแตกแยกครับพี่รีบมาให้ทันเวลารายการแล้วครับอ่ะทักทายทุกคนก่อนนะฮะสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะในรายการสมองมันซันเดย์
ครับ สมองมาซันเดย์ครับ รายการที่จะมากระตุกต่อมไอเดียแสนสนของคุณให้โลดแล่นไปกับเรา
พี่ชายเดียวอ่ะ
ครับผม
บางโพก็อยู่ใกล้นิดเดียว
ครับ
ทำไมไปนานจังเลยไปหาสาวบางโพมาใช่ไหม
โอ้สาวบางโพนั่นโก้จริงๆสาว
ตึ๊ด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 
ไม่ใช่ ไม่ได้ไปหาสาวนี่พี่ไปหาท่อนไม้นี่มา
อ๋อ
คือที่บางโพนี่นะครับมีงานชิ้นไม้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบสำเร็จหรือว่าเอาที่จะมาประกอบเนี่ยแน่นบัด
คือเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
เต็มเลย เดินดูในเรื่องไม่ถูก
ถึงต้องใช้เวลานานใช่ไหม
อ่า นิดหน่อยนะครับขาโต๊ะนี่พี่ก็จะเอามาทำเป็นโต๊ะญี่ปุ่นให้เรานั่งกับบานไม้นี้ไง
อืมแต่ไม้นี่เนี่ยคุ้นๆนะพี่เดียว
อ๋อ ขอโทษที เนี่ยเป็นฝาบานตู้ที่เก็บของของเรา
ตู้ของกะทิ
ก็มันพังแล้วจะทำเป็นโต๊ะญี่ปุ่นให้ใหม่ไง
อืม
ดีไหมล่ะ
ถ้าพี่ชายเดียวทำเป็นโต๊ะญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเดี๋ยวนี้ทำเป็นที่รองนั่งให้นิ่มๆเลยโอเคปะ
ครับผม สุดยอดเลยแล้วจะทำยังไง
ที่จะเก็บเป็นเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ครับอย่าตลกไปมากกว่านี้ นี่คือรายการศิลปะนะครับอย่าตลกครับผมไม่ชอบ
ค่ะ
อืมตอนนี้นะฮะเราก็จะมาทำโต๊ะญี่ปุ่นให้น้องกะทิกันครับผมที่สำคัญขั้นตอนที่เราจะเริ่มกันเลยก็เป็นกระดาษทรายนะครับที่เราจะมาขัดเสี้ยนไม้กัน เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อย่าให้เสี้ยนไม้ตำมือเราได้ครับ งานไม้นี่มันถนัดกับพวกลูกผู้ชายลูกผู้ชาย ผู้ชาย ผมทำมาตั้งแต่เด็ก ทำกับข้าวหยอดขนมครกอะไรเงี้ย อันนี้เพิ่งมาฝึก เอาแล้วนะฮะต่อไปนะครับหลังจากที่เราขัดกระดาษทรายเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมาประกอบขาโต๊ะเข้ากับแผ่นไม้นะฮะ วางเลยครับ ตอนนี้โต๊ะของผมนะครับแน่นหนาเรียบร้อยแล้วนะครับ
Sunday Sunday วันที่เราจะ go away Sunday Sunday สมองมัน Sunday
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสีเนี่ยยังไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะไปดูก่อนว่าอุปกรณ์ที่ผมจะมาตกแต่งเนี่ยมีอะไรที่ใช้ได้บ้าง
สมองมัน Sunday
เอาละค่ะและตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำเบาะรองนั่งนิ่มๆนุ่มๆกันดีกว่าค่ะซึ่งวันนี้นะคะกะทิเลือกสีโทนพาสเทลค่ะเพราะว่าสีโทนนี้นะคะเวลาเรามองไปรู้สึกนุ่มนวลแล้วก็อ่อนหวานค่ะเดี๋ยวเรามากรุ๊ปสีเข้ากันก่อนดีกว่า หลังจากที่เรากรุ๊ปสีผ้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการวัดขนาดค่ะ ที่เอาสักประมาณ ห้าสิบคูณห้าสิบ ค่ะ คือไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไป ลงมือทำกันเลยค่ะ
คิดต่างแต่ก็ไม่เคยได้คิดจะทำ คิดเปลี่ยนแต่ก็ไม่รู้จะเริ่มวันไหน รู้อยู่ว่าไอเดียเรานั้นแสน so high แล้วไงก็ลองไปลุยให้รู้กันไปขอแค่เธอออกมายืนด้วยกันทำตามฝันให้ถึงที่จุดหมายที่ตรงนี้ ให้เธอลองก้าวมาวิ่งไปคว้า Sunday Sunday วันที่เราจะ go away Sunday Sunday สมองมัน Sunday สิ่งดีๆตรงนี้โอเค
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
Sunday
แค่นี้ก็คงยังไม่เป็นหมอน เราต้องมาเย็บประกบเข้าคู่กัน
คิดใหม่เดินออกไปมองที่นอกประตู จะเห็นอยู่ว่าโลกใบนี้มันกว้างแค่ไหน แต่ทุกอย่าง we can go to
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าแต่ไส้ข้างในนี่จะใส่เป็นอะไรดีนะ
สมองมัน Sunday
นี่ครับ ตอนนี้เราก็ได้ของที่เราต้องการแล้วนะครับ เป็นของตกแต่งนะครับ กระดาษห่อของขวัญนะครับ วอลเปเปอร์นี่คือได้หมดเลย ไม่จำเป็นนะครับ จะต้องใช้สีหรือว่าลวดลายเดียวกันนะครับ อาจจะมีการ mix and match ที่มาผสมกันด้วยก็ได้นะฮะ ทีนี้นะครับผมก็ได้กระดาษวอลเปเปอร์อย่างที่ผมต้องการแล้ว แต่ว่าผมจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆ หลายชิ้นเพื่อที่จะมาจัดวางเรียงกันให้เป็น mix and match แล้วจะสวยฮะ เอาแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้กระดาษที่จะมาตกแต่งของเรานะครับ ในจำนวนที่มากพอที่เราจะทำแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังขาดอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งครับ มาแล้วนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะลุยกันเลยนะฮะ พ่นลงไปเลย
คิด
เมื่อเวลาที่เราจะพ่นครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็ปิดกระดาษลงไปหน่อย
รู้อยู่ว่าไอเดียเรานั้นแสน so high แล้วไงก็ลองไปลุยให้รู้กันไปขอแค่เธอออกมายืนด้วยกันทำตามฝันให้ถึงที่จุดหมายที่ตรงนี้ ให้เธอลองก้าวมาวิ่งไปคว้า Sunday Sunday วันที่เราจะ go away สมองมัน Sunday สิ่งดีๆตรงนี้โอเค สมองมัน Sunday
เสร็จแล้วนะฮะโต๊ะญี่ปุ่นรีไซเคิลในสไตล์ของผมเองนะครับ
Sunday Sunday
บอกแล้วนะครับว่านี่เป็นไอเดียง่ายๆนะครับแค่เอาของเก่ามาทำเปลี่ยนให้มีค่านะครับก็สวยแล้วก็สร้างประโยชน์ได้ด้วยครับผม ว่าแต่ว่านะฮะตอนนี้ มีคนอู้งานฮะน้องผมกะทิครับ กะทิครับ
มาแล้วค่ะ มาแล้วจ้าพี่ชายเดียว
โอ้หายไปตั้งนาน
มาพร้อมกับหมอนนิ่มๆ แล้วก็หมอนนุ่มๆสองใบของกะทิ
คือเดี๋ยวก่อนนะครับคือไปมาตั้งนานเนี่ยพี่ทำโต๊ะได้ตั้งตัวหนึ่งเราได้แค่หมอนสองใบเท่านั้น
นี่ ใช่ แต่ นิ่มมากนะ นุ่มมากนะ
<laughs> จริงเหรอ
จริงๆ
ขอลองหน่อย
เอาเลยค่ะ ลองเลย
โอเค
ทดสอบเลยพี่ชายเดียวจะหาว่ากะทิโม้
นิ่มจริงๆนะ
นิ่มมะ
อืม
นุ่มเลยแหละนี่
นุ่มเลย อ๋อ
แหมนั่งตรงนั้นเมื่อไหร่มันจะนิ่มเหรอพี่เดียว เอ
เฮ้ย
อตาสว่างปิ้ง ได้ปะ
เฮ้ย
ใช่เลยใช่ไหมพี่เดียว
เฮ้ย อยู่ไหนอะกะทิ
อยู่นี่เออเออ
อ๋อโอเค เฮ้ย เฮ้ยนิ่มมากเลย
ค่ะ
ข้างในเป็นอะไรเนี่ยขอดูหน่อย
แกะดูก่อน แกะดูก่อน อย่าถามอย่างเดียว ต้องดูด้วยข้างในอะ
เฮ้ย
ว้าว
นี่มัน
ว้าว
ทลอดนี่ หลอดเยอะดีเนาะ
มากค่ะ
ได้มายังไง
เวลากะทิไปกินน้ำหรือไปไหนเงี้ยใช่ป่ะก็มาตอนนู้น
เออเออเออ
ตอนนู้น ตอนนู้น ตอนแบบหลายๆตอนอะ
อืม
อันนี้ก็กินกินกินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เก็บหลอดไว้เยอะๆ
โอ
แล้วก็ไม่ทิ้ง
้ ครับผม
ล้างให้สะอาดแล้วก็สะสม
อ๋อแต่ไม่ใช่แค่เก็บนะที่พี่เห็นกะทิเนี่ยคือแม่ค้าตั้งหลอดเอาไว้แล้วให้ใส่เองบริการตัวเองกะทิหยิบมาทั้งกำเลยเออ
หยิบมา ไม่ใช่
แต่ว่านะฮะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่เคารพรักครับถือว่าหมอนของน้องกะทินะครับนุ่มมากๆครับ
ค่ะ นิ่มด้วย
ยังไงเดี๋ยวขอไปลองหนุนดูหน่อย
ได้ค่ะ ไม่ต้องขอเลยให้
ให้เลยนะโอเค
ใจดีปะ พี่ชายเดียว เรามานั่งเล่นในสวนกันแบบเนี้ย กะทิว่าเราไปหาอะไรมาตกแต่งสวนกันดีไหม
เป็นความคิดที่เยี่ยม
อืม
ที่ว่าสวนเราเนี่ยยังขาดความน่าสนใจอีกนิดนึงถ้าตกแต่งให้ดูโอ้โหยังตกแต่งได้เพิ่มอีก คิดไว้ยังว่าจะไปที่ไหน
ใช่ อืม คิดไว้แล้วค่ะ
ที่ไหนฮะ
ไม่บอก
อ้าว
แต่พี่ชายเดียวอะต้องไปเปลี่ยนชุดก่อน เดี๋ยวกะทิจะพาไปเป็น เดี๋ยวจะเป็นไกด์พาพี่เดียวไปเอง
ไม่เปลี่ยนไม่ได้คือไปชุดนี้ไงเซอร์เซอร์
ไม่เอาเร็วๆพี่ชายเดียว
โหอะไรอ่ะต้องเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนก่อนชุดนี้เหม็นจะตายอยู่แล้ว
สบายตายชุดนี้
เร็วๆพี่เดียวเร็วๆพี่ชายเดียวไป้เร็วๆชอบให้ต้องเร่งตลอดเลย
โอ โอ้โห นี่พาลากมาตั้งไกลที่แท้ก็มาสนามหลวงสองนี่เอง
ถูกต้องแล้วค่ะพี่ชายเดียวก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะเขาเหมือนตลาดนัดสวนจตุจักรมีทั้งเสื้อยืดกระเป๋ารองเท้าเซรามิกต้นไม้สัตว์เลี้ยงโอ้โหเพียบเลยพี่
เออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาแล้วถ้าเหมือนกันจะพาพี่มาที่นี่ทำไมตั้งไกลทำไมไม่ไปสวนจตุจักรล่ะใกล้กว่าตั้งเยอะ แปลกๆนะหรือว่า มีอะไรพิเศษเนี่ย
พูดถูกใจน้องจริงเลยค่ะจะช้าอยู่ทำไมพี่ไปเลย
พิเศษ อะไรพิเศษ ก๋วยเตี๋ยวเหรอสั่งพิเศษ ไหนอะไรที่พิเศษไหนฮะ
ตามมานี่ดิพี่ชายเดียว
ไหนครับ
นี่ไงร้านนี้ไง
นี่เหรอ
นี่แหละที่กะทิจะพาพี่ชายเดียวมาด
เฮ้ยูเฮ้ยนี่คือกระถางนี่
อ้าวสวัสดีครับ
ใช่แล้วอ้าวพี่
โอ้
ได้ครับผม
ใจพี่ใจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่จ๋ายครับมีแนวคิดยังไงในการออกแบบกระถางในสไตล์นี้
ก็คือเริ่มแรกมาจาก สองคนก็เคยได้ยินว่าบ้านเล็กอ่ะบ้านทาวน์เฮาส์คน
อ่า
อ่า
กรุงอ่ะไม่มีที่ปลูกต้นไม้
มีคอนโดอะไร
อ่
ใช
อย่างงี้พื้น่ที่
ใช่คือปัญหาประเด็นที่ต้องมาตั้งทำก็เลยคิดต่อยอดว่าเออทำไมเราไม่ทำกระถางเล็กๆเพื่อไว้ในบ้าน
า ครับ
ค่ะ
สำหรับคนกรุงเนี่ยก็คือ
อย่างน้อยก็คือประหยัดเนื้อที่นะครับ
ใช่ครับเป็นแรงบันดาลใจอันแรกที่อยากปลูกต้นไม้ในบ้านเล็กๆแล้วก็ต่อมาก็คือเราจะคิดยังไงว่า
ครับผม
ไม่ให้ซ้ำกับคนอื่นเราก็เลยมาโดยมีพื้นฐานจากศิลปะอยู่แล้วครับแล้วเราก็มาทำ
ใช่ไหมคะ อืม
adapt ให้มันออกมาในรูปแบบดีไซน์
พี่จ๋ายคะกะทิเดินเข้ามาเห็นนะกะทิเห็นกระถางของพี่จ๋ายเนี่ยมี character มีดีไซน์ที่แตกต่างกันกะทิอยากจะรู้ว่าพี่จ๋ายมีการออกแบบประมาณกี่สไตล์คะพี่
ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณห้าสไตล์ครับ
อ๋อนี่คือ
ชิ้นแรกที่เริ่มทำคืออะไรคะ
ชิ้นแรกที่เริ่มทำก็เป็นตัวดินกระดาษ
ดินกระดาษนี่นี่ตัวนี้ก็
ครับผมคือตัวนี้หยิบมาดู
ครับผม
มี
ได้
คือมีเป็นคอลเลกชันเลยนะฮะ
อันนี้คือ
ใช่ใช่ครับ
มีเป็นคอลเลกชันเลยนี่คือดินกระดาษนะครับ
ดินกระดาษเราก็จะ
ตกแต่งโดยการ
ขึ้นรูปด้วยดินกระดาษ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็มาเพ้นสีอะคริลิกโดยการทนน้ำนะ
ครับผม
อืมพี่จ๋ายคะ
ครับเพื่อให้มันมีความคงทน
ดินกระดาษเนี่ย กะทิอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงคะปกติกะทิจะรู้จักพวกแบบดินเหนียวดินทั่วไป
อ่าอ่า ครับ
เปเปอร์มาเช่ใช่ไหมการ
แบบ อ่าแบบปะ
ดินกระดาษ
ใช้กระดาษมาแปะ
ติดปะติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออไปหาจากแถวจังหวัดไหนดินกระดาษ
อ๋อดินกระดาษก็
อืม
มียังไง
คือ ทำกันได้เองน้องสองคนก็ทำกันได้
อ๋อต้องทำเอง
พี่ก็ทำได้เหรอคะ
ใช่ครับผมหนึ่งก็คือเราจะเตรียมเศษกระดาษไม่ว่าจะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษซีร็อกซ์ต่างๆนะครับมา
ครับครับ อืม
ค่ะ
แช่น้ำไว้สักประมาณ สองสาม วันให้มันเปื่อย
อืม
ครับ
เปื่อยเสร็จเราก็เอาขึ้นมาขยำให้แห้งแล้วก็ใส่เครื่องปั่นส่วนผสมของเขาก็จะมีแป้งมันกาวลาเท็กซ์ขาดไม่ได้นะครับ
ค่ะ กาวลาเทค ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ดินสอพอง
ดินสอพอง
อ่า
แล้วก็มาขยำให้มันนวดแล้วสุดท้ายก็ใส่น้ำมันมะกอกไปหน่อยเพื่อจะไม่ให้ติดมือ ไปจะเป็นตัวหุ่นไม้ครับ
หุ่นไม
อ่านี่หุ่นไม้นะครับผม
้น่ารักเชียวนี่จะเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่าคะ
เรื่อยเรื่อย ใช่ครับเป็นฟอร์มคนแล้วเราใส่ต้นไม้ไปเพื่อเหมือนกับว่าถือ
ตุ๊กตานะฮะ
เหมือนแบบ
อยู่
ถืออยู่และอีกอย่างหนึ่งที่เห็นแล้วก็สะดุดตาเหมือนกันค่ะพี่ชายเดียว
ครับผม ยังไงครับน้องกะทิ
กีตาร์
อ๋อกีตาร์ตัวนี้
ทำไมพี่ใจถึงมีกีตาร์เยอะมากเลยคะพี่
ครับผม
ตัวนี้ก็คือได้ไอเดียมาจากหลานนะครับเล่นปุ๊บของเล่นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกีตาร์เป็ดลอยน้ำห่วงยางเนี่ยพอใช้เสร็จก็ทิ้ง
ครับ
ค่ะ
เป็นขยะขายก็ไม่ได้ราคาเราก็เห็น
อ่าอ่า ใช่
ไม่มีเสียง
เราก็เลยเอา
ใช่
นะคะ
กลับมามาแยกชิ้นส่วนแล้วก็มา paint เอาแล้วเราก็มาดัดแปลงใส่เครื่องใช้นะ option มันก็คือใส่ที่เจาะอาจจะแขวนปุ๊บห้อยพวงกุญแจได้ด้วย
อื
ครับผม
แล้วนี้ก็ใส่ต้นไม้ไป
ม
โอ้อ๋อ
มันก็ให้ความรู้สึกแบบพอดูต้นไม้ไปเออมีเหมือนมีเสียงเพลงมาด้วย
ค่ะ
ต่อไปละฮะพี่พี่ต่ายครับ
ใช่ฮะ ต่อไปจะเป็นตัวนี้ครับผมเด็กดำที่ทำมาเริ่มแรกก็คือตัวนี้ครับขยะตัวนี้มันเป็นของที่ใส่บริโภคครับตัว
ครับ
ดำเด็กดำใจดี
นี้ก็จะมี ความสุขตอนแต่งผมเขาก็คือที่ทำก็คือแต่งผมครับ
เออ
อ่
ถ้าเราอยาก
ค่ะ
าความน่ารัก
ให้ผมสูง
นะฮะ
ก็ส่งสูงไป
แล้วก็เป็นอย่างนี้
ถ้าอยากได้ทรงเตี้ยก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ทรงเตี้ย
อ่าเป็นหัว
ทรงเตี้ยก็จะเป็นแบบนี้
อ่าครับผม ดูว่าเป็นแบบ
เด็กน้อยเหมือนผมเพิ่ง
ถ้าหัวใหญ่ก็เป็น
ครับ
ขึ้น
อ่า
ก็เป็นการออกแบบดีไซน์ทรงผมของตุ๊กตาไปด้วยในตัว
ใช่
ใช่
นะฮะ
ครับนะครับแล้วก็มาชิ้น
นี่
นี่ครับล่าสุดก็จะเป็นตัวนี้
เฮ้ยกะทิชอบอันนี้มาก
ก็ตั้งไว้ที่โต๊ะสำหรับตั้งบนโต๊ะไว้หน้าคอมตรงนี้เราก็ใส่ต้นไม้ได้แล้วนี้ก็เป็นที่เสียบนามบัตร
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ที่เสียบ
อ่ากระถางประเภทนี้เนี่ยเราจะใส่พวกดอกไม้ประเภทอะไรฮะต้นไม้ประเภทอะไร
ส่วนมากจะเป็นแคนตัส
อ้าว
แคนตัสคือ
ก็คือกระบองเพชร
กระบองเพชรเนี่ย
กระบองเพชรได้ยินมาว่าแคนตัสนี่มีคุณสมบัติพิเศษด้วย
เนี่ยครับ ใช่ใช่เป็นเขาจะเป็นต้นไม้ที่อ่านหนังสือนะครับเขาจะเป็นต้นไม้ที่ตัดแสงสำหรับพวกจอทีวีจอคอมพิวเตอร์เพื่อไม่ให้สายตาเราเสีย
อ่าคือยังไงฮะ อู้
เป็นไง
นั่นคือคุณสมบัติ
อ่า
เวลาที่เราจะเลือกอะไรเนี่ยเราไม่ได้เลือกดูแค่ความสวยงามเพราะดูถึงประโยชน์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะเห็นไหมโอ้โหลึกซึ้งมากเลยค่ะพี่ใจ
นะของต้นไม้ ครับ โอ้โห อ่า
มาถึงขนาดนี้ก็ที่อยากเห็นพี่ใจแบบว่ามีการสาธิตการทำกระถางต้นไม้แบบว่ากระถางต้นไม้ไอเดียพี่ใจไหมคะ
อ๋อวันนี้ก็จะสาธิตตัวเนี้ยครับเด็กดำตัวนี้
เด็กดำ
ดีมากเลย
เพราะว่าทุกคนไปหาวัสดุได้ง่าย
เราเริ่มกันเลยดีกว่า
อ่า
คิดต่างแต่ก็ไม่เคยได้คิดจะทำคิดเปลี่ยนแต่ก็ไม่รู้จะเริ่มวันไหนรู้อยู่ว่าไอเดียเรานั้นแสน so high แล้วไงก็ลองไปลุยให้รู้กันไปขอแค่เธอออกมายืนด้วยกันทำตามฝันให้ถึงที่จุดหมายที่ตรงนี้ให้เธอลองก้าวมาวิ่งไปคว้า Sunday วันที่เราจะ go away สมองมัน
ขอบพระคุณมากเลยนะครับวันนี้พี่สายที่มาให้ความรู้ในการทำกระถางนะครับในแบบต่างๆนะฮะแล้วก็ให้เราได้ชื่นชมร้านด้วยกระถางที่ร้านนี้สวยมากเลยขอบพระคุณพี่พี่จ๋ายนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะพี่เดียว ขอบคุณค
ขอบคุณครับ
ครับค่รับ
ะ นี่พี่ชายเดียว
เอาละ
เราได้ของที่ถูกใจมาแล้ว
เป็นตุ๊กตาฮะ
แต่เราไม่ได้ของที่ภูมิใจเลยนะพี่
เฮ้ยใช่ หูคิดเหมือนกันเลย พี่ว่านะของที่เราภูมิใจเนี่ยมันจะต้องกลั่นออกมาจากสมองเรา
ถูกต้อง
แล้วก็ทำด้วยสองมือของเราเองเพราะฉะนั้นพี่จะไปหาของที่พี่ถูกใจและพี่จะทำเองโอเคไหมแล้วเจอกัน
อ้าว
เอาแล้วนะครับหลังจากที่เรากลับมาจากข้างนอกนะครับตอนนี้ผมก็ได้ไอเดียมันแน่นบัดเลยนะครับเราจะมาทำกระถางด้วยกะลาของเราเองนะครับซึ่งนี่นะฮะพระเอกของงานนี้ก็เป็นกะลาแน่นอนนะครับเป็นวัสดุที่หาง่ายตามธรรมชาติแล้วก็มีรูปทรงที่น่าสนใจด้วยนะครับเริ่มเลยดีกว่า ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่สีแห้งแล้วนะฮะเราก็จะมาร้อยเชือกที่กะลากันนะครับผม มัดปมเลย เอาละนะครับกระถางต้นไม้ที่ทำจากกะลาของผมนะครับเป็นงาน ดี ไอ วาย ที่ทำง่ายๆนะครับใครอยากจะทำดูให้เป็นสไตล์ตัวเองนะครับก็ได้เลยถ้าอยากจะทำให้น่ารักเนี่ยก็ตกแต่งลายจุดลงไปก็ทำได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปหาต้นไม้เล็กๆมาลองใส่ดูนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่า
เดี๋ยวเรามาลงมือขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ แล้วก็เตรียมเจ้าไม้หนีบผ้าหนีบลงไปเลย หนีบแบบนี้ให้รอบกระป๋อง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระถางต้นไม้ของกะทินะคะ จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ แต่มีแต่กระถางแต่ไม่มีดอกไม้ต้นไม้ก็ไม่ใช่กระถางดอกไม้ที่สมบูรณ์ถูกต้องไหมคะ นี่กระถางจิ๋วของกะทินั่นเอง ใส่ลงไปเลยไหนดูซิพอดีหรือเปล่า พอดีด้วยค่ะ นี่ แต่ว่ายังไม่เก๋อ่ะ กะทิว่าเรามาหาอะไรแต่งสักนิดนึงดีกว่าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระถางต้นไม้ของกะทิค่ะ แต่เดี๋ยวกะทิจะเอาไปให้พี่ชายเดียวดูดีกว่าค่ะ
โอ้
พี่ชายเดียว
ครับผม
นี่เห็นกระถางของกะทิเปล่า
ไหนขอดูของน้องหน่อย
นี่
นะครับ
ของพี่ชายเดียวนี่ทำมาจากกะลาใช่ป่ะคะเอ้ยเก๋อะคืออันนี้ก็คือใช้เชือกมาห้อย
โอ้โหมาจากต้นนี้ กะลาครับผมใช่นะฮะ อ่า
คือไม่ต้องเสียตังค์เลยอะ
แล้วเป็นไงสวยงาม
เป็นงาน ดี ไอ วาย ที่ทำง่ายๆมากอะพี่ชายเดียว
ครับผมใช่ฮะ
ของกะทิก็ง่ายเหมือนกัน คือเป็นไม้หนีบหนีบผ้าที่เราแบบว่าใช้แล้ว
ครับ ครับผม
แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็มาหนีบให้รอบๆ แล้วก็ต้นไม้มาใส่
โอเค
ตกแต่งด้วยแบบว่าที่ปัก เล็กๆน้อยๆ น่ารัก
อือหือ
อย่างนั้นกะทิฝากไว้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวมา
แล้ว คือยังไง ให้ไปวางไหน
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำแอปเปิลคาราเมลกันค่ะ ส่วนประกอบก็คือ
โอ้โหนี่น่าทานมากเลยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
น่ากินใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าแอปเปิลคาราเมล
อ๋อเหรอ
ใช่กะทิทำมาให้พี่ชายเดียวกินเลยนะเนี่ย
น่ารักมากๆพี่ขอเลยก็แล้วกัน
กินเลยกินเลย
นะครับโอ้โห
ค่อยๆกัดนะคะ เดี๋ยวกินด้วย
อืมอร่อยมาก
พี่กะทิจะบอกว่านอกจากท็อปปิ้งที่เป็น
อ๋อ
rainbow แบบนี้นะคะ
ครับผม
ลองใช้อัลมอนด์บดก็ได้ หรือไม่ก็เป็นพวกข้าวพองก็ได้
น้ำลูกเกดนี่ใส่ได้ไหม
ลูกเกดกะทิว่าไม่น่าจะติดนะ แต่เดี๋ยวลองดูทำดูทีหลัง
อืม กินแยกกินเป็นกับไง คืออยากกินอ่ะ
ตามใจชอบแล้วกันงั้นอ่ะ พี่เดียวชอบแบบไหนก็กินอย่างนั้นเลย
อืม เอาละนะฮะวันนี้เราก็มีไอเดียดีๆนะครับมาฝากเพื่อนๆกันเยอะมากแล้วนอกจากนี้เราก็ยังมีข่าวมาฝากเพื่อนๆอีกด้วย
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
สำหรับน้องๆนิสิตนักศึกษาท่านใดนะครับที่มีฝีมือแล้วก็สนใจในการทำแอนิเมชันตอนนี้นะครับทางศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรนะครับก็มีการประกวดโครงการออกแบบตราสัญลักษณ์เคลื่อนไหวนะครับเพื่อนำเสนอก่อนเข้ารายการวิดีทัศน์ต่างๆนะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
โดยรายละเอียดต่างๆนะครับสามารถเข้ามาดาวน์โหลดรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช คอนเทนต์ นะครับส่งผลงานได้จนถึงวันที่
ค่ะ
สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับ
แต่ตอนนี้ค่ะใครนะคะที่อยากจะพูดคุยกับกะทิแล้วก็พี่ชายเดียว หรือว่ามีไอเดียเจ๋งๆที่อยากจะมาแชร์ไม่ใช่
ครับผม โทรเข้ามาเลย
เข้ามาที่ Facebook ของเราค่ะสมองมันซันเดย์
อ๋อ โอเค ครับผม
แต่ตอนนี้ค่ะหมดเวลาของกะทิแล้วก็พี่ชายเดียวแล้วค่ะ
กลับมากระตุกต่อมไอเดียแสนซนของคุณให้โลดแล่นไปกับเราได้ใหม่ในรายการ
สมองมัน
Sunday วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ